กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีไปทุกทางที่เข้ามาหาส้มซ่องน้องคำนำส่งยำตอนเช้าๆพี่น้องเลย จะเช้าขึ้นบัดนี้ โอ้ <coughs> เอาตัวนั้นก็ยังบ่ได้จอดอยู่เลย
ขึ้นมาไอชื่อ มันมีตัวจอดจักอ่ะ
ตายแต่ยามมันตกเนาะ แต่ยามมันตกมาใส่หัวแท้ ยังบ่มีอันจอดจักอันพอเอาขึ้นไปโคมขี่กันไว้ซื่อ
จอดมันนี่
เพิ่นนึ่งข้าวแล้วเนาะ
สบายดีพี่น้อง กำลังสิขึ้นเฮ็ดหลังคา ขึ้นไปเสื่อมไว้ก่อน
<laughs>
ขึ้นไปใกล้ไว้ซื่อยังบ่ทันจอดครับ
แม่น
ขึ้นไปจอดมัน ยากลูกชายบ่ได้เฮ็ดจักเทื่อ เมื่อวานก็ไฟดับ
อืม
ก็บ่ได้จอด
เพิ่นสิเสียมเหล็กพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิขึ้นไปเสียมอยู่เทิงพุ่นเนาะ ยังบ่ได้เสื่อมก็มีหาเอาเชือกมัดไว้ เป็นตาย้านมันตกลงมาคือสิบ่อันนั้นดอกมันแน่นอยู่ พอเสื่อมโครงทั้งหลุมมาละ แต่เทิงๆยังบ่ได้เสื่อมเอา คัดกันไว้ซื่อๆ บรรยากาศยามเช้าๆเอ้ยทองแดง ทองแดงทองแดง เห็นงัวออกมา จักเราสิไปหาหยังนำมื้อนี้ ยังบ่รู้ทางไปเลยว่าอยากหาเขียดพี่น้องเอ้ยอยากกินปิ้งเขียด ก็จะเที่ยวไวๆ น้องไอคิวเพิ่นหลับบางใด น้องไอคิวหลับ อันนี้ร้านปิ้งไก่น้องคำน้องคำขายตะกี้อะไร ก่อนสิได้หลังคาในนี่กับน้องคำขายปิ้งไก่ตื่มน้ำแล้วก็ พอน้องไอคิวไปทำงาน ขายปิ้งไก่นั่นนี่พี่น้องเอ้ยคนกลุ่มๆยามแลงนะฮะแต่ว่าเฮาฮดเนาะ หดน้ำหดน้ำอยู่บนทางใส่ หดน้ำใส่ทางว่าผิด ผิดว่าถืออยู่น้องคำก็ได้ งัวพันธุ์ค่ะจ้าโอ้ยอยากได้มาเลี้ยงได้จากโตเนาะ เป็นตาแพงเป็นตาแพง ป้าพี่น้องผักเข้าเมื่อนี่พอปรุงยาวหมดเลยเนาะให้พาพี่น้องมาเบิ่งผัก ผักปรุงยาวยาว สามสี่มื้อแล้วบ่จักน้องคำถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ยังบ่ได้เอาผุ่นใส่ซ้ำ ผุ่นทางหน้ามัน น้องครับมาได้จะสิได้กินผักตัวเองปลูกเลยเด้อพี่น้อง สิได้กินผักตัวเองปลูกแล้วอันนี้ อันนั้นผักบัวใหญ่อันนี้นะอันนี้ผักบัวน้อย ผักสลัดเพิ่นกะ ซึ่งใช้ผักกาดขมว่าสิเนาะ อันนี้นั่น ก็กล้วยตั้งแต่หญ้าปลูกพอแล้วอันนี้นะเพิ่นปลูกไว้ เพิ่นปลูกไว้ให้ เฮาจะพาพี่น้องไปเบิ่งมากันถั่วแห้ก็ น้องคำสิตำเมียงกินบ่มื้อนี้เนาะป้า คือ เออหมักถั่วแห้สีอันสีม่วงพี่น้องเอ้ย สีแหละ ดกดก ลมก็วิววิววิวอยู่ แต่กี้เวียดอยู่ข้างหลังนี่ เขาเจ้าบ่ได้อยู่เลยเดี๋ยวนี้จักเขาเจ้าไปไส แต่กี้เวียดอยู่ อืมพี่น้อง มักถั่วแห้ อืม ดกกะเลย เพิ่นสิไปขึ้นเสื่อมเหล็กบ่อน เมื่อวานเมื่อซืนนี่ว่าลูกเพิ่นน่ะ ซักซักยามาแล้วเจ็บขาบ่สบายพี่น้องเอ้ย เพิ่นหาก็มีเวลามื้อนี้ เพิ่นจะขึ้นไปเสริมเหล็ก จะไปจอดเหล็ก เพิ่นจะขึ้นเสริมเหล็กอยู่เทิง โอ้ย <laughs> แกแต่ใส่หมวกกันน็อกเนาะ ซ้ายมันสิเทิงบ่นี่นะเทิงอยู่ดอก จับดีๆเด้อ แหงลมซ้ำ ท้องผ้างามงามเนาะ ท้องผ้างามมาเลย เพิ่นใส่เกิบอีกได้ขึ้นไปนั่นก็เนาะใส่เพิ่นใส่ยามันลื่นมันจักเพิ่นใส่เกิบขึ้นไป จะมัดแหน่นไปบ่จัก
อยู่นั่นไปครับ
เอาบ่เอาไม้ตอกตอกไป เอาเนี่ยตอกไปเอาได้อยู่บ่จัก มันล่มนะ ไต่ไปเรื่อยๆพี่น้องยังบ่ได้จอดเปิดซ้ำไต่ไปเรื่อยๆเสียวน้ำเพิ่นอยู่ เสียวสวัสดิ์สบายอยู่
ไม่ไปบ่ได้ครับมันมีนะครับ โอ้เล็กมาหน่อยนึง
เล็กบ่ เพิ่นไต่มาฮอดพี่เลยพี่น้อง มานั่น ลมก็แห้งเลยเนาะมื้อนี้ก็ หากมันแดดก็คือสิเชื่อมได้อยู่ มันเสื่อมเล็ก หลังจากบ่ได้เสื่อมตั้งแต่ลูกมายังบ่ได้เสื่อมเลย <gasps> เพิ่นก็ยาก ยากแน่ไปส่งสการแน่พอได้เงินมาซื้อเหล็กต่ออีกเนาะ ยังบ่ได้ทาสีซ้ำได้ค่ะ จะมัดแหน่นไป มาได้บ่กลับกลับหนาบ่ได้ติไอ้บ่เล็กนะ ฮะ <laughs> โอ้ย
เอ็ดผู้เดียวพี่น้องเออ เนี่ยไปย่างไปย่างมาอยู่
ย่างขึ้นย่างลงอยู่บ่
คนคนคนอยู่คนละขาสองคน
ก็ดีแต่ว่าอีสำร้อยน้ำทะเลแต่ทะเลน้ำน้ำทะเลสีฟ้าอีกเทิง
เฮ็ดเดียวข้ามไปข้ามมาอยู่ ยืดสองคนครับ สองคนอยู่คนละข้างเนี่ยไว้
แม่น พี่น้องคลิปนี้ก็สมมาภาควรสิได้ขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องเอ้ย ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อพี่น้อง โอ้ย ง่วงนอนละบาดนี้ ง่วงนอนพี่น้องเอ้ย เพิ่นเสื่อมเลขมื้อนี้จักสิได้เท่าใดแหละผู้เดียว ขึ้นลงขึ้นลงอยู่ แล้วก็ย่างไปพุ่นแล้วก็ขึ้นลงอยู่ ผู้เดียวเสื่อม